สวัสดีครับ ผมสิบเอกอุสกุลน้อยดี บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอชุมแพ ขอต้อนรับคณะกรรมการทุกท่าน และขอนำเสนอผลการดำเนินงานด้านการประเมิน โครงการหน้าบ้านสวย หลังบ้านสวน ประเภทห้องสมุดประชาชน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายใต้การบริหารงานของท่านประภาสิริสมวงศา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอชุมแพ โดยใช้เกณฑ์การประเมินผลการดำเนินงานดังนี้ครับ ด้านอาคารสถานที่ห้องสมุดประชาชนอำเภอชุมแพได้ปรับโครงสร้างอาคาร ประตู หน้าต่าง ให้อยู่ในสภาพดี ปลอดภัยไม่แตกร้าว หรือชำรุด ภายในอาคารสะอาดไม่มีหยากไย่ มีการแบ่งพื้นที่ใช้งานเป็นสัดส่วน จัดวางสิ่งของเครื่องใช้อย่างเป็นระเบียบ มีการจัดวางสื่อการเรียน เอกสารต่างๆ อย่างเป็นระเบียบ และง่ายต่อการค้นหา โดยภายในอาคารมีอากาศถ่ายเทได้สะดวก ไม่อับชื้น แสงสว่างจากธรรมชาติ สามารถส่องถึงภายในอาคารได้ ทั้งนี้มีการจัดกิจกรรม ห้าส ประกอบด้วย สะสาง สะดวก สะอาด สุขลักษณะ สร้างนิสัย ข้อ สอง ด้านห้องน้ำห้องสุขา พื้นผนังเพดาน ชักโครก สะอาด ไม่มีคราบสกปรก ไม่มีหยากไย่ พื้นไม่ลื่น อยู่ในสภาพดี ห้องส้วมและห้องสุขภัณฑ์ อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานได้ น้ำใช้ในห้องน้ำสะอาดใส ไม่มีตะกอน มีน้ำใช้สำหรับทำความสะอาด ชำระล้างอย่างเพียงพอ ภาชนะกักเก็บน้ำ ขันตักน้ำ สะอาด และไม่มียุงลาย มีอากาศถ่ายเทสะดวก ไม่มีกลิ่นเหม็น และมีแสงสว่างเพียงพอ สามารถมองเห็นได้ทั่วบริเวณ สาม ด้านการบริหารจัดการขยะ มีจุดคัดแยกมูลฝอย ออกเป็น สาม ประเภท ได้แก่ มูลฝอยทั่วไป มูลฝอยรีไซเคิล มูลฝอยที่เป็นพิษหรืออันตราย มีการรวบรวมมูลฝอยเพื่อรอการเก็บหรือนำไปกำจัด โดยไม่มีมูลฝอยตกค้าง เพื่อไม่ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของสัตว์และแมลงพาหะนำโรค มีภาชนะรองรับมูลฝอยที่มีความแข็งแรงทนทาน ไม่รั่วซึม มีฝาปิดมิดชิด อยู่ในสภาพดี สะอาดไม่แตกร้าว และมีจำนวนเพียงพอต่อการรองรับมูลฝอย เพื่อป้องกันมูลฝอยตกค้าง และยังมีแหล่งเรียนรู้การจัดการขยะอินทรีย์และขยะเปียกในครัวเรือน สี่ ด้านการปลูกพืชผัก มีการปลูกต้นไม้บริเวณพื้นที่ว่าง และดูแลต้นไม้ที่ปลูกอย่างต่อเนื่อง โดยติดป้ายกำกับและประโยชน์ของต้นไม้ และพืชสมุนไพร ทั้งนี้เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับผู้รับบริการ มีแปลงสาธิตการปลูกผัก เพื่อส่งเสริมสร้างแรงจูงใจให้กับผู้เรียน แลกเปลี่ยนความรู้ นวัตกรรมในการปลูกโดยเฉพาะผักอินทรีย์ ระหว่างครูและผู้เรียน หรือผู้รับบริการ และเผยแพร่ข้อมูลในรูปแบบของการสแกน คิว อาร์ Code เพื่อทราบสรรพคุณต่างๆของพืชและผัก ห้า ด้านการมีส่วนร่วม ห้องสมุดประชาชนอำเภอชุมแพ ได้มีการจัดทำแผนงานโครงการกิจกรรมที่สนับสนุนนโยบายหน้าบ้านสวยหลังบ้านสวน โดยบุคลากรทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม โดยการแบ่งพื้นที่รับผิดชอบ การแต่งตั้งคำสั่ง มีการติดตามประเมินผล การจัดกิจกรรมหน้าบ้านสวยหลังบ้านสวนอย่างสม่ำเสมอ ข้อ หก ด้านการขยายผลการดำเนินโครงการ ห้องสมุดประชาชนอำเภอชุมแพ มีการสรุปรายงานผลการดำเนินงาน หน้าบ้านสวย หลังบ้านสวน ให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทราบด้วยวิธีการที่หลากหลาย โดยมีการประชาสัมพันธ์กิจกรรมผ่านช่องทางออนไลน์ที่หลากหลาย เช่น เว็บไซต์ เฟซบุ๊ก ไลน์ วารสารกิจกรรม มีการขยายผลกิจกรรมโดยการส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียน ผู้รับบริการ ตลอดจนครู นำไปปฏิบัติจริงในครัวเรือน
ในการนำนโยบายของท่านผู้อำนวยการสำนักงานกศนจังหวัดขอนแก่น นายถาวรพรีดี ตามโครงการหน้าบ้านสวยหลังบ้านสวน สู่การปฏิบัติในสถานศึกษา รวมถึงห้องสมุดประชาชน กศนตำบล และศูนย์การเรียนชุมชนในสังกัด กศนอำเภอชุมแพ ซึ่งในส่วนของห้องสมุดประชาชนอำเภอ นับว่าเป็นอีกหนึ่งแหล่งเรียนรู้ของนักศึกษาและประชาชนที่ได้เข้ามาใช้บริการ ในเรื่องของการสร้างบรรยากาศทั้งภายในและภายนอก ถือว่าเป็นองค์ประกอบที่สำคัญ และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักศึกษาและประชาชนได้นำไปปฏิบัติในครอบครัวนะคะ ในเรื่องของการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริหารจัดการขยะ การรักษาความสะอาด แม้ว่าห้องสมุดประชาชนอำเภอชุมแพจะเป็นสังคมเมือง แต่เราก็สามารถที่จะนำกระถางยางรถยนต์มาใช้ในการปลูกผักสวนครัว ไว้รับประทานกันอย่างปลอดภัยได้นะคะ และเราก็ยังมีสวนสมุนไพรไว้ป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ตามโครงการหน้าบ้านสวยหลังบ้านสวน
ห้องสมุดประชาชนอำเภอชุมแพ ได้ดำเนินงานตามนโยบายตามเกณฑ์การประเมินหน้าบ้านสวยหลังบ้านสวน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยได้จัดกิจกรรมเป็นรูปธรรมและนามธรรม เพื่อให้เป็นการต่อยอดและเป็นแหล่งเรียนรู้ส่งเสริมพัฒนาให้กับผู้รับบริการ รวมทั้งนักศึกษาที่เข้ามาใช้ห้องสมุดประชาชน ทั้งนี้ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านสำหรับการรับชม ติดตามผลการดำเนินงานตามเกณฑ์ประเมินหน้าบ้านสวยหลังบ้านสวน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในครั้งนี้ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ขอขอบคุณครับ